โค้ดมายังมาแล้วมาเลยนี่แม่พี่ๆใครอยู่หลังบ้านหน้าบ้านแวะมาหน้าจอทีวีก่อนสแกน
เออ
QR Code เก็บสิทธิ์กันไว้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มาเร็วไปเร็วนะคะแต่สแกน
ค่ะ
QR code ยังรอคุณผู้ชมอยู่นะจ๊ะ
มันอยู่เรื่อยๆมันอยู่เรื่อยๆ
โอ้ยต้องบอกว่าทำเอาเหล่า FC หัวใจสีเขียวสีเหลืองคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าฟินกันสุดๆเลยนะไม่ใช่อะไรเพราะว่ามีงานแฟนมีตติ้งครบรอบ5ปี
ค่ะ
นุ๊กปาย เมื่อวานเนี่ยความสนุกนะขนกันมาล้นเวทีมากเลย
ค่ะ นี่เรากรี๊ดเข้ามา 5 ปีแล้วเหรออุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้5 ปีแล้ว รู้จักความน่ารักนี้มา 5ปีแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
เสกโอมจงรักจงหลงจงรักจงหลงจงรักจงหลงเชอรี่ไม่ห้ามบ้างเหรอ
กำลังหลงอยู่
อ๋อกำลังต้องมนอยู่นะฮะเป็นไงเปิดตัวมาด้วยร่ายคาถาให้แฟนเพลงจงรักจงหลงไปเลยนะจ๊ะเสียงกรี๊ดบอกเลยว่าสนั่นฮอไปเลยซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศนะอบอวลไปด้วยความอบอุ่นจริงๆความประทับใจก็มีแบบสุดๆสำหรับงานแฟนมีตติ้งครบรอบ5ปีนุ๊กปายในคอนเสิร์ตรักนะต้าวาน Ocean of Love มหาสมุทรแห่งรักโอ้โห จัดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะตลอด3ชั่วโมงเนี่ยนุ๊กปายเสิร์ฟทั้งร้องทั้งเต้นให้เหล่า
ค่ะ
FC เนี่ยได้ขยับแข้งขยับขาได้ร้องตามกันแหมสนั่นฮอจริงๆแถมยังมีความน่ารักอ่ะมีความฟินด้วยความฮาก็มีให้ FC เขียวเหลืองได้มีความสุขกันตลอดโชว์เลยนะคะโดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะทั้งคู่บอกว่าไม่ใช่แค่โชว์นะแต่มันคือคำขอบคุณจากหัวใจของทั้งคู่โอ้ thank you very much very well อยากจะส่งถึงทุกคนที่เคียงข้างกันมาตลอด5ปีค่ะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งใจจัดขึ้นจริงๆเพื่อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกแรง support ที่มีให้กันเสมอมาแล้วก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะในมหาสมุทรแห่งรักนี้แบบไม่มีที่สิ้นสุดไปเลยจ้า
รอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมากแล้ว ระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญ แต่การที่เราเดินมาด้วยกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งใดแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมา
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในวันนี้ เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็คิดไว้เลยว่า วันนี้ จะเป็นวันที่ตาตึงตาใจ แล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ทุกคนจะไม่มีวันลืมวันวันนี้แน่นอน
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจ ฉันมันอ่อนแอ
โอ้ย
นี่ไงเพลงจุดกำเนิด
ฟินน่ะ
เพลงเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้รักกันโอ้ยที่ทำให้เขาได้จิ้นกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะไม่เสียชื่อ FC ของทั้งคู่นะคะเพราะเขาเนี่ยไม่ได้มาดูแค่คอนเสิร์ตกันมือเปล่าด้วยแต่มาพร้อมกับเหล่าช่อดอกไม้เงิน
ค่ะ ยังไงจ๊ะ โอ้โห เฮ้ยแล้วเข้าธีมด้วยนะเป็นปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย
ดอกไม้ ดอกไม้เงินคุณผู้ชมโหไม่อยากจะนับเลยมันตาลายจริงๆอ่ะเนี่ยแหละก็ทำเป็นรูปต่างๆนะโดยเฉพาะรูปปลาวาฬนะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเพลงเริ่มต้นของความฟินทั้งคู่เลยเห็นแล้วอยากจะได้วาฬสักตัวเอาแค่ช่วงหางก็ได้นะแม่นะ
อืม อืม ค่ะ อืม
อยากได้แค่ช่วงหางจริงๆสุดยอดไปเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะของต้าวานเนี่ยเขาได้ไปทั้งตัวของขวัญน่าจะได้แค่ก้าง
ว้า
เอาคุณผู้ชมค่ะเห็นอะไรสวยๆงามๆแบบนี้ก็อยากจะแบบมีสุขภาพดวงตาที่แข็ง
ย